สวัสดีครับ นักศึกษาระดับชั้นปวช.1 ทุกคนนะครับ ในรายวิชางานไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์เบื้องต้นนะครับ สำหรับสมรรถนะที่นักศึกษาจะได้เรียนในเทอมนี้นะครับ จะประกอบด้วยนะครับ1นะครับ พื้นฐานทางไฟฟ้านะครับยกตัวอย่างเช่น หน่วยทางไฟฟ้านะครับ ประกอบด้วยอะไรบ้างครับโวลต์นะครับแอมป์นะครับ หรือโอห์มนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับที่สำคัญเลยก็คือเครื่องมือวัดนะครับ เครื่องมือวัดที่เราจะได้เรียนรู้กันเนี่ย ยกตัวอย่างเช่นอย่างแรกคือมัลติมิเตอร์นะครับมัลติมิเตอร์นะครับมีการใช้งานอย่างไรนะครับ สามารถ วัดค่าอะไรได้บ้างนะครับ เราก็จะมาเรียนรู้ในสมรรถนะนี้กันนะครับ สุดท้ายนะครับก็คือการต่อใช้งานจริงนะครับ ยกตัวอย่างเช่น การต่อใช้งาน หลอด ฟลูออเรสเซนต์นะครับ หลอดไส้นะครับ นักศึกษาจะได้ลองต่อนะครับว่าวงจรของหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์เนี่ยนะครับ มันประกอบด้วยอะไรบ้างในวงจรนะครับ มีตัวอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ตัวไหนนะครับ หรืออุปกรณ์ทางไฟฟ้านะครับ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ก็จะได้เรียนรู้ในสมรรถนะนี้กันนะครับ